คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่ภายในอุทยานวิถีพอเพียง ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ลุงแดงมาออกกำลังกายแล้วก็มาชมความงามของอุทยานแห่งนี้ มีหลากหลายให้พวกเราได้เห็นถึงแนวคิดในเรื่องการสร้างวิถีพอเพียงในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะในยุคโควิด สิบเก้า กำลังเป็นปัญหาของโลกอยู่ในขณะนี้ เรามาชื่นชมบรรยากาศและก็ชื่นชมวิถีการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีทั้งสวน มีทั้งสระ ซึ่งเป็นต้นแบบในการที่จะทำให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง รวมทั้งผู้คนที่มาออกกำลังกายแล้วก็มาศึกษา ณอุทยานวิถีพอเพียงแห่งนี้เป็นสถานที่ที่อยากให้ทุกท่านลองมาชื่นชมมาออกกำลังกายหรือมาพักผ่อนหย่อนใจกันในสถานที่แห่งนี้จะทำให้พวกเราได้เห็นถึงแนวคิดการใช้ชีวิตที่พอเพียงเมืองไทยของเราถ้าไม่โลภใช้ชีวิตแบบพอเพียงมีทั้งน้ำมีทั้งข้าวในนาปลาในหนองและพืชผักผลไม้อาหารการกิน ผักสวนครัวรั้วกินได้เยอะแยะมากมายอยากให้ทุกท่านมีความหวังและมีกำลังใจอย่าท้อแท้แม้โควิด สิบเก้า จะต้องอยู่กับเราไปอีกนาน แต่จงอย่าลืมว่าแค่เราไม่ต้องโลภ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงดูแล อาหารการกินให้ดีออกกำลังกายและก็ทำใจให้บริสุทธิ์เพียงแค่เรายึดหลักสามอสามารถใช้ชีวิตอย่างพอเพียงได้นั่นก็คือ อาหาร กินอาหารที่เราปลูกกินเองแบบนี้ ออกกำลังกายภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเป็นสถานที่ลุงแดงมาออกกำลังกายเป็นประจำและ ทำอารมณ์ของเราให้ผ่องใส ลุงแดงใช้การร้องเพลงทำให้ชีวิตมีความสุขแค่นี้เองครับเราก็สามารถที่จะสร้างภูมิต้านทานในการสู้ภัยโควิดได้เป็นอย่างดีขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย และก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ